เซียนสนุกกระตุกหนวดเสือ ตอนที่หนึ่งโต๊ะผีสิงแห่งหุบเขาหมื่นเมฆในยุทธภพน้อยคนนักจะรู้ว่าสนุกเกอร์มิใช่เพียงการเล่นลูกกลมๆลงหลุมเท่านั้น แต่มันคือศิลปะการต่อสู้แขนงหนึ่ง โต๊ะไม้สักทองคำแห่งวัดเงามังกรในหุบเขาหมื่นเมฆได้ถูกสร้างขึ้นโดย เทพคิวทอง ยอดเซียนแห่งยุคโบราณที่สามารถใช้ไม้คิวแทงลูกสนุกจนล้มยอดฝีมือมานับร้อยคน จนกระทั่งวันหนึ่งโต๊ะสนุกดังกล่าวได้สูญหายไป ตอนที่สอง จอมยุทธคิวไม้ไผ่ เฟิงเทียนหู หนุ่มนักพเนจรสวมชุดธรรมดาแต่พกไม้คิวไม้ไผ่เก่าๆติดหลังไว้ตลอดเวลาเขาคือชายหนุ่มผู้มีฉายาว่า จอมยุทธคิวไม้ไผ่ เดินทางไปทั่วแผ่นดินเพื่อท้าแข่งสนุกกับเจ้าสำนักใหญ่ๆแทนการประลองด้วยกระบี่หรือพลังภายใน ทุกครั้งที่เขาแทง ลูกดำลงหลุมสุดท้าย ศัตรูมักกระอักเลือดแม้ไม่มีใครเข้าใจว่ามันเกี่ยวกันอย่างไร ตอนที่สาม กระตุกหนวดเสือ เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า พยัคฆ์เหล็กอสูร เจ้าแห่งดินแดนตะวันตกใช้ไม้คิวทำจากกระดูกเสือสมิงมีวิทยายุทธลึกล้ำพลังแทงทะลุภูผา ไม่มีผู้ใดกล้าท้าแข่งยกเว้นเฟิงเทียนหูที่ยิ้มเย็นแล้วกล่าวว่า ข้าจะไปกระตุกหนวดเสือเอง โต๊ะสนุกถูกตั้งกลางเขาสูงณวิหารพยัคฆ์อสูรเฟิงเทียนหูจ้องพยัคฆ์เหล็กด้วยสายตานิ่งเย็น ก่อนหมุนไม้คิวไม้ไผ่ในมือแล้วแทงลูกเปิดเกมด้วยท่าไม้แทงร้อยหลุม จนลูกแดงกระเด็นลงหลุมแบบไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ตอนที่สี่ ไม้คิวพิฆาต การดวลสนุกดำเนินไปราวศึกใหญ่ในสนามรบ การวางลูกแต่ละครั้งมีผลคล้ายการเดินหมากในกลศึก พยัคฆ์เหล็กใช้อาวุธลับ ลูกขาวพิโรธ ที่เมื่อแทงแล้วว่าจะระเบิดพลังภายในในรัศมีห้าเก้า เฟิงเทียนหูจึงต้องใช้ท่าลับไม้คิวล่องหน แทงตอบโต้ การดวลกลายเป็นการต่อสู้ภายในเชิงลึก ทุกลูกที่ลงหลุมคือการทดสอบจิตใจ จนกระทั่งเฟิงเทียนหูเอ่ยเสียงเบา เจ้าลืมไปหรือไม่ ลูกเสือย่อมไม่กินหญ้าแต่ข้าแทงเข้าไปถึงตับมันแล้ว เสียงลูกดำกระทบหลุมสุดท้ายพร้อมเสียงลมหายใจสุดท้ายของพยัคฆ์เหล็ก ตอนที่ห้า เซียนสนุกแห่งยุทธภพ หลังจากกระตุกหนวดเสือและเอาชนะพยัคฆ์เหล็ก เฟิงเทียนหูกลายเป็นตำนานเขาเดินจากไปท่ามกลางหิมะโดยทิ้งไว้เพียงรอยแทงหนึ่งเดียวบนโต๊ะไม้สักที่แตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงพร้อมคำพูดประโยคสุดท้าย สนุกเกอร์คือศิลปะ แต่ผู้ใดแทงพลาดคือศพ และนับแต่นั้นเป็นต้นมา ยุทธภพเริ่มกล่าวขานถึง เซียนสนุกกระตุกหนวดเสือ ผู้หนึ่งเดียวที่ใช้ไม้คิว ล้มทั้งยุทธจักร เซียนสนุกภาคสอง แทงทะลุนรก บทสรุปแห่งยุทธภพตอนจบ เมื่อสนุกไม่ใช่เพียงกีฬา แต่คือศึกชี้ชะตาของโลกทั้งใบ หนึ่ง ตำนานยังไม่จบ หลังจากเฟิงเทียนหูเอาชนะพยัคฆ์เหล็กอสูร โต๊ะสนุกไม้สักทองได้แตกสลายแต่แท้จริงแล้วโต๊ะนี้คือ ผนึกที่ขังวิญญาณของจอมมารผู้หนึ่งเอาไว้ เสียงแผ่วกระซิบดังขึ้นในค่ำคืนกลางหุบเขาหมื่นเมฆ ผู้ใดแทงลูกดำสุดท้ายจะปลดปล่อยข้าออกมา และเมื่อโต๊ะพังลงนรกก็เปิดออก สอง เจ้าสำนักตายหมด ทั่วทั้งยุทธภพเกิดเหตุการณ์ประหลาด สำนักใหญ่ล่มในพริบตาโต๊ะสนุกสีดำสนิทปรากฏกลางลานวิหารเซี่ยวจันทรา พร้อมชายลึกลับคลุมฮูดใช้ไม้คิวทำจากเขามันมีเสียงลมหมุนวนรอบตัว ชายผู้นั้นเรียกตนเองว่า เทพแทงนรก เขาประกาศก้อง เฟิงเทียนหูเจ้าข้าพยัคฆ์เหล็กเพื่อปลดข้าออกมาเอง จงมาดวลกัน ใครแพ้ตกนรกไปแทงสนุกกับผีชั่วนิรันดร์ สาม แทงทะลุนรก เฟิงเทียนหูในวัยกลางคนผมปรกหน้าและเต็มไปด้วยแผลเป็น หยิบไม้คิวไม้ไผ่ออกมาอีกครั้ง มันยังอยู่แต่แตกบางส่วนจากศึกก่อน เขากล่าวเรียบเรียบ แทงลูกผิดชีวิตเปลี่ยนแต่ถ้าแทงไม่พลาด วิญญาณเจ้าจะแตกละเอียด โต๊ะสนุกนรกนั้นไม่ใช่ไม้ แต่ทำจากกระดูกมนุษย์พันปี ลูกสนุกทั้ง ยี่สิบสอง ลูกคือลูกแก้ววิญญาณ และลูกดำคือวิญญาณจอมมาร ทั้งคู่แทงลูกกันแบบเหนือมนุษย์ ลูกขาวพุ่งทะลุอากาศวิชาฝ่ามือแทงสนุกทะลุความตายถูกงัดออกมา จนกระทั่งเทพแทงนรกยิ้มเยาะแล้วปล่อยท่าสุดท้าย ไม้แทงสังหารวิญญาณ ลูกดำหมุนด้วยพลังวิญญาณนับล้านพุ่งใส่เฟิงเทียนหู สี่ แทงสุดท้าย เฟิงเทียนหูหลับตาถอนหายใจแล้วใช้แรงทั้งหมดแทงสวนด้วย ไม้แทงเมตตาสุดท้าย ไม้คิวไม้ไผ่หักครึ่งขณะลูกพุ่งชนกลางอากาศกับลูกดำ ทั้งสองลูกแตกละเอียด เกิดระเบิดวิญญาณกลางโต๊ะสนุกกระแสจิตแตกกระจายไปทั่วยุทธภพ เทพแทงนรกกรีดร้องวิญญาณสลาย ห้า ปิดตำนาน หลายวันต่อมาโต๊ะสนุกกระดูกกลายเป็นเถ้าธุลี ผู้คนพบเฟิงเทียนหู้นอนนิ่งไร้ลมหายใจ ข้างๆมีไม้คิวหักครึ่งและคำจารึกบนพื้นว่า แทงสุดท้ายนี้ข้ามอบให้โลกที่ไม่ต้องมีศึกสนุกอีกต่อไป วิญญาณเขาหลอมรวมกับลูกขาวกลมเล็กที่ลอยขึ้นสู่ฟ้า บทส่งท้าย การต่อมามีเด็กน้อยคนหนึ่งพบไม้คิวไม้ไผ่หักครึ่งกลางป่า และเห็นเงาร่างชายชุดธรรมดาในม่านหมอก หัวเราะเบาๆแล้วจางหายไป ตำนานเฟิงเทียนหูจอมยุทธไม้คิวเซียนสนุกจบลงแล้ว